สวัสดีครับ
ก็ จากเดิมที่เคยมาครั้งก่อนก็ธรรมดานะคะ แต่พอมาครั้งนี้ก็คือรู้สึกว่าการออกแบบหรือว่าการปรับปรุงภูมิทัศน์อะไรพวกนี้ค่ะ ดูดีขึ้นแล้วก็ดูแล้ว ทันสมัยขึ้นค่ะ
แล้วก็อย่างน้องน้องเวลามาชอบที่นี่ไหมลูก
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ สระว่ายน้ำค่ะ
พอดีเพื่อนชวนมานะคะ แล้วก็ ไม่เคยรู้จักอะค่ะ พอมาเนี่ยบอกได้เลยว่าประทับใจมากชอบมากๆเลย แล้วก็ยังคุยกันเลยว่าเราจะมาจัดทริปที่นี่อีก เพราะว่าสถานที่เนี่ยกว้างขวางแล้วก็เหมาะกับเด็กมากเลย เพราะว่าชายทะเลก็สวยเอาจริง ๆ เลยไม่เคยเห็นชายทะเลตรงไหนของหัวหินสวยขนาดนี้ เพราะว่าตรงทะเลก็ มีกุ้ง มีปลาก็เจอปูเสฉวนก็เจอเด็กเขาก็ชอบ ไปเดินเล่นไปเก็บปูกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วสระว่ายน้ำก็ใหญ่มากสะอาด แล้วก็สวยเขาก็ happy ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ คือสามารถอยู่ที่โรงแรมเล่นได้ทั้งวันเลย
แล้วครั้งแรกที่มาเนี่ยตรงยังมีส่วนปรับปรุงยังไม่เสร็จพอครั้งนี้เข้ามาบรรยากาศครั้งแรกเลยเหมือนเข้ามาโรงแรม5ดาวครั้งแรกนี่ล็อบบี้เนี่ยสวยมาก
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ปรับปรุงมีระเบียงมีห้องกระจกที่แบบมาถึง Amazing มากอะค่ะแล้วก็ลูกๆก็จะชอบในเรื่องของสระน้ำอยู่แล้ว
ความรู้สึกถ้าเป็น ที่เป็นสถานที่พักของทหารอาจจะไม่ได้หรูหราแล้วก็ไม่ได้สวยงามอย่างนี้ แต่ตอนนี้พอมาดูที่มีการเปลี่ยนแปลงไปรู้สึกว่ายังไงต้องกลับมาอีกรอบ ผมว่าอาจจะแค่รอบเดียวคงไม่พออาจจะมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยจบทุกที่สำหรับคนมาในกลุ่มครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูกแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนในตอนกลางคืนก็ยังมีงานปาร์ตี้ตอนเย็นมีอาหารบริการอะไรเสร็จสรรพอยู่ตรงนี้เลย
โดยสรุปผมว่าก็เข้าคอนเซ็ปต์ที่ว่าคืนความสุขให้กับประชาชน
<laughs> โอเค
น่าจะตรงเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
So high. Even the impossible is easy when we got each other. One.